การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วณริมฝั่งแม่น้ำโขงมีชายหนุ่มชื่อสินอาศัยอยู่ในหมู่บ้านริมน้ำสินเป็นชายหนุ่มรูปงามและจิตใจดีมากเขามักจะออกไปดำน้ำแทงปลาในแม่น้ำโขงอยู่เป็นประจำมีอยู่วันหนึ่งครับซึ่งเป็นคืนเดือนเพ็ญสินได้ไปนั่งซุ่มรอหาปลาอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงจู่ๆเขาก็เห็นแสงวาบสีเขียวอยู่ใต้น้ำตรงหน้าเขาพอดีสินจึงปาฉมวกของเขาลงไปในน้ำปรากฏว่ามันไปโดนกับบางสิ่งเข้าสิ่งนั้นเนี่ยมีแรงมหาศาลเลยนะทุกคนกระชากเอาฉมวกของสินจมลงไปในน้ำและไม่นานนักก็เกิดคลื่นน้ำขนาดใหญ่ซัดขึ้นมาจากแม่น้ำโขงกระแทกร่างของสินจนตกลงไปในแม่น้ำโขงทันทีตอนนั้นเองล่ะครับสินได้เห็นพญานาคที่กำลังโกรธจัดอยู่ใต้น้ำเนื่องจากสินเนี่ยได้ปาฉมวกของเขาไปปักอยู่ที่หัวของพญานาคพอดีก่อนที่สินจะหมดสติไปเพราะความตกใจกลัวแต่พอพญานาคเห็นว่าสินกำลังจะจมน้ำตายพญานาคตัวนั้นกลับช่วยสินขึ้นมาส่งที่ฝั่งและคืนสติให้กับสินด้วยเมื่อสินลืมตาขึ้นสิ่งแรกที่เขาได้เห็นก็คือสาวงามหนึ่งคนเธอมีนามว่าเนตรนาคีเป็นนาคีสาวที่แอบขึ้นมาจากเมืองบาดาลเพื่อมาเล่นน้ำอาบแสงจันทร์ในแดนมนุษย์สินรู้สึกขอบคุณเนตรนาคีมากๆที่ช่วยเขาเอาไว้พร้อมกับขอโทษที่ปาฉมวกไปโดนหัวของเธอนาคีสาวเนี่ยก็บอกว่าไม่เป็นอะไร นับตั้งแต่วันนั้นแหละครับทั้งสองเนี่ยก็มักจะแอบมาพบกันอยู่เป็นประจำในทุกๆคืนวันเพ็ญสินและเนตรนาคีเนี่ยเริ่มสนิทสนมกันมากขึ้นทีละนิดจนในที่สุดทั้งสองก็ตกหลุมรักกันครับ ทั้งสองเนี่ยรู้ดีนะครับว่าความรักของพวกเขามันเป็นไปไม่ได้เพราะเนตรนาคีเป็นนาคสินเองก็เป็นมนุษย์ถ้าหากพวกเขาอยู่ด้วยกันที่โลกมนุษย์เนตรนาคีก็จะต้องถูกเนรเทศออกจากเมืองบาดาลและถ้าหากเนตรนาคีไม่ได้กลับไปที่เมืองบาดาลนานเกิน1วันร่างของเธอก็จะค่อยๆกลายเป็นหินสินจึงตัดสินใจกลับไปขอพ่อและแม่ของเขาว่าเขาจะขอไปอยู่กับเนตรนาคีที่เมืองบาดาลโดยสินเนี่ยได้เล่าเรื่องทุกอย่างให้พ่อและแม่ฟังบอกว่าเขาเนี่ยได้พบรักกับพญานาคในแม่น้ำโขงแต่พ่อและแม่ของสินเนี่ยไม่เชื่อนะครับกระทั่งเมื่อคืนเดือนเพ็ญเวียนกลับมาถึงอีกรอบสินจึงตัดสินใจหนีพ่อและแม่ของตนไปหาเนตรนาคีที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงแล้วลงไปอยู่กับเนตรนาคีที่โลกใต้บาดาลครับ เนตรนาคีเนี่ยพาสินไปอยู่ในถ้ำของเธอซึ่งถ้ำของพวกนาคนั้นนะครับในสายตาของมนุษย์เนี่ยจะเห็นเป็นเพียงแค่โพรงหินธรรมดาเท่านั้นแต่ความจริงแล้วมันกว้างใหญ่และก็สวยงามยังกับปราสาททั้งคู่อยู่กินร่วมกันอย่างมีความสุขในโลกใต้บาดาลแม้จะต้องอยู่กันแบบหลบๆซ่อนๆก็ตาม เนตรนาคีได้สอนให้สินได้เรียนรู้เกี่ยวกับพลังของพญานาคจุดแข็งและก็จุดอ่อนของพวกนาคเรียนรู้เกี่ยวกับโลกใต้บาดาลและวัฒนธรรมของพญานาคกระทั่งถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน11ที่เหล่าพญานาคเนี่ยจะต้องขึ้นมาจากเมืองบาดาลเพื่ออาบแสงจันทร์กลางแม่น้ำโขงคืนนั้นเองแหละครับพ่อและแม่ของสินได้สร้างเรือไฟมาลอยถวายบูชาพญานาคเนื่องจากพวกเขาเนี่ยตามหาสินจนทั่วแต่ก็ยังไม่เจอก็เลยคิดว่าสินเนี่ยคงจะหนีไปอยู่กับพญานาคจริงๆเหมือนกับที่เขาเคยมาขอเอาไว้แม้ว่าพ่อกับแม่ของสินเนี่ยจะไม่ค่อยเชื่อว่าพญานาคเนี่ยมีจริงแต่พวกเขาก็อธิษฐานขอกับพญานาคราชผู้เป็นใหญ่แห่งเมืองบาดาลว่าหากลูกชายของตนอยู่ที่เมืองบาดาลจริงๆขอให้ท่านพญานาคเนี่ยส่งคืนกลับมาด้วยเถิดซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้เองแหละครับทำให้พญานาคราชได้ทราบความจริงว่าเนตรนาคีได้แอบพาสินลงมาอยู่ด้วยกันที่เมืองบาดาลซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมพญานาคราชจึงใช้อำนาจที่มีส่งตัวสินกลับขึ้นมาที่เมืองมนุษย์ทันทีพร้อมกับสั่งห้ามไม่ให้เนตรนาคีเนี่ยกลับขึ้นมาที่โลกมนุษย์อีกเด็ดขาดถ้าหากฝ่าฝืนแล้วก็เนตรนาคีจะไม่สามารถกลับลงมาที่เมืองบาดาลได้อีกเลยหากเป็นเช่นนั้นนางก็จะต้องกลายเป็นหินค่ะ เมื่อสินตื่นขึ้นเนี่ยนะครับเขาก็พบว่าตนเองเนี่ยนอนอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงเขาพยายามที่จะดำน้ำกลับลงไปหาเนตรนาคีแต่ก็ไม่พบอะไรเลยนอกจากฝูงปลากับผืนทรายใต้แม่น้ำโขงเท่านั้นสินพยายามเรียกให้เนตรนาคีขึ้นมาหาแต่มันก็ไม่มีเสียงตอบกลับมากระทั่งถึงรุ่งเช้าสินก็พยายามออกตามหาคนที่จะสามารถช่วยให้เขาเนี่ยกลับไปที่เมืองบาดาลได้แต่ไม่ว่าสินจะไปเล่าเรื่องที่เขาเคยไปอยู่กินกับเนตรนาคีที่เมืองบาดาลให้ใครฟังก็ตามก็ไม่มีใครเชื่อเขาเลยสักคนกระทั่งสินได้ไปพบกับหมองูเฒ่าคนหนึ่งที่กำลังเดินขายยาแก้พิษงูอยู่ตามหมู่บ้านต่างๆแล้วบังเอิญมาได้ยินเรื่องที่สินเนี่ยบอกว่าเขาได้พบรักกับพญานาคหมองูจึงเดินเข้ามาเสนอกับสินว่า เขาสามารถที่จะช่วยให้สินกลับไปที่เมืองบาดาลได้แต่จะต้องรอให้ถึงคืนวันเพ็ญ15ค่ำเดือน11ซะก่อนโดยในระหว่างที่รอเนี่ยสินจะต้องมาช่วยงานของหมองูเฒ่าทุกอย่างและจะต้องเล่าเรื่องของเมืองบาดาลและเรื่องของพญานาคทุกเรื่องที่สินรู้ให้กับหมองูเฒ่าฟังทั้งหมดด้วยสินก็เลยตกลงและก็อยู่ช่วยงานหมองูเฒ่าทุกอย่างเลยล่ะครับ สินได้เล่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เนตรนาคีสอนให้กับหมองูเฒ่าฟังกระทั่งคืนวันเพ็ญ15ค่ำเดือน11วนกลับมาถึงอีกครั้งสินก็พาหมองูเฒ่าไปตรงจุดที่เขาเจอกับเนตรนาคีหมองูเฒ่าเนี่ยได้ทำพิธีริมฝั่งแม่น้ำโขงเรียกผีป่าผีน้ำมาชุมนุมก่อนจะนำเอาเลือดของงูมาให้สินได้ดื่มโดยบอกกับสินว่ามันจะทำให้สินกลายร่างเป็นพญานาคได้ชั่วคราวแล้วสินก็จะสามารถลงไปที่เมืองบาดาลได้ซึ่งสินเองเนี่ยก็ไม่ลังเลครับเขาดื่มมันจนหมดและไม่นานนักร่างกายของสินก็ค่อยๆเปลี่ยนสภาพจากคนกลายไปเป็นงูเผือกครับ ซึ่งแท้ที่จริงแล้วนะครับหมองูเฒ่าเนี่ยตั้งใจจะใช้สินเป็นเหยื่อล่อเพื่อที่เขาจะได้จับพญานาคตัวเป็นๆในวันขึ้น15ค่ำเดือน11ปีถัดไปในรุ่งเช้าเนี่ยนะครับหมองูเฒ่าจึงนำเอางูเผือกไปขายที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงและมีเศรษฐีที่ชอบสะสมสัตว์เผือกมาซื้อไปแล้วก็นำเอาไปขังไว้ที่กรงหลังบ้าน เนตรนาคีที่อยู่ในเมืองบาดาลก็รับรู้ด้วยจิตว่าคนรักของเธอกำลังโดนหลอกและกำลังตกอยู่ในอันตรายเนตรนาคีไม่รู้จะช่วยสินยังไงดีนะครับเธอจึงตัดสินใจไม่ฟังคำสั่งของพญานาคราชแล้วก็หลบหนีออกจากเมืองบาดาลเพื่อมาตามหาสินเธอมีเวลาเพียงแค่คืนเดียวเท่านั้นก่อนที่จะต้องกลายเป็นหินไปอย่างถาวรเนตรนาคีพยายามตามหาสินทั้งวันจนเวลาใกล้จะค่ำเนตรนาคีจึงได้พบสินถูกขังเอาไว้ในกรงหลังบ้านเธอได้ช่วยสินออกจากกรงแล้วอุ้มงูเผือกตัวนั้นวิ่งหนีเข้าป่าเมื่อมาถึงที่ปลอดภัยแล้วเนตรนาคีก็พยายามร่ายเวทมนต์คืนร่างให้กับสินแต่มันก็ไม่สำเร็จครับเพราะตอนนี้เนี่ยอิทธิฤทธิ์ของเธอค่อยๆหมดไปอย่างต่อเนื่องเวลาก็ใกล้จะเช้าเต็มทีเนตรนาคีพยายามที่จะสื่อสารกับงูเผือกที่เธอเพิ่งจะช่วยมาแต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะฟังเนตรนาคีไม่รู้เรื่องเลยเนตรนาคีเศร้าใจอย่างมากที่เธอช่วยคนรักของเธอไว้ไม่ได้ แสงอาทิตย์ก็ค่อยๆลอดผ่านขอบฟ้าขึ้นมาทีละนิดร่างของเนตรนาคีก็ค่อยๆกลายเป็นหินไปทีละนิดเช่นกันเธอยืนเฝ้ามองดูงูเผือกตัวนั้นทั้งน้ำตาพร้อมกับสั่งลางูเผือกว่าเธอจะรอคอยวันที่จะได้กลับมาอยู่ร่วมกันอีกไม่ว่าจะอีกกี่ร้อยกี่พันปีเธอก็จะรอเมื่อสิ้นเสียงแล้วเนตรนาคีก็กลายเป็นหินไปทันทีเลยล่ะครับ สินในร่างของงูเผือกก็เลื้อยหนีจากไปโดยที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแหละครับทุกคน งูเผือกได้เลื้อยไปเรื่อยๆจนไปถึงบ้านพ่อและแม่ของสินพ่อและแม่ของสินเนี่ยก็เข้าใจว่าพญานาคราชคงส่งบริวารมาเพื่อแจ้งข่าวเรื่องสินทั้งสองจึงคอยให้อาหารและน้ำแก่งูเผือกนั้นทุกๆครั้งที่มันมาหาจนเวลาผ่านไปหลายเดือนหมองูเฒ่าก็ได้ผ่านมาเจอกับงูเผือกอีกครั้งและจำได้ว่ามันคือสินคนรักของพญานาคหมองูเฒ่าจึงแอบจับเอางูเผือกกลับมาเพื่อที่จะเอาไปใช้เป็นเหยื่อล่อพญานาคและเมื่อคืนวันเพ็ญ15ค่ำเดือน11วนกลับมาถึงอีกครั้งหมองูเฒ่าก็นำเอางูเผือกใส่กรงถ่วงกับก้อนหินเอาไว้จากนั้นก็ใส่ไว้ในกระทงเล็กๆลอยออกไปกลางแม่น้ำโขงซึ่งเป็นกระทงที่เขาเนี่ยเจาะรูเอาไว้นะครับเพื่อที่จะให้มันค่อยๆจมลงไปทีละนิดระหว่างนั้นเนี่ยเขาก็ทำพิธีเรียกพญานาคขึ้นมาหาร่างของงูเผือกเนี่ยค่อยๆจมลงไปในแม่น้ำโขงทีละนิดทีละนิดหมองูเฒ่าก็พยายามเรียกให้นาคีสาวขึ้นมาช่วยเหลือชายคนรักของตนแต่ก็ไม่มีอะไรโผล่ขึ้นมาเลยจนในที่สุดร่างของงูเผือกก็จมลงสู่ก้นแม่น้ำโขงและสิ้นใจตายอยู่ใต้แม่น้ำแห่งนั้นครับ หมองูเฒ่าเนี่ยรู้สึกเซ็งมากๆเลยนะครับที่จับพญานาคไม่ได้แต่ไม่นานนะครับทุกคนในขณะที่หมองูเฒ่ากำลังจะเก็บของกลับบ้านก็ได้มีพญานาคราชตัวใหญ่มหึมาโผล่ขึ้นมาเหนือแม่น้ำโขงหมองูเฒ่าพยายามใช้ของวิเศษทั้งหมดที่ตนเองมีเพื่อที่จะจับพญานาคให้ได้แต่มันก็ไม่ได้ผลเลยสักนิดพญานาคราชจึงพ่นพิษที่รุนแรงใส่ร่างของหมองูเฒ่าจนสลายหายวับไปในทันทีเลยแหละครับ และนับจากวันนั้นนะครับกาลเวลาก็เคลื่อนผ่านไปนานถึง 1,000 ปีสินเนี่ยได้กลับชาติมาเกิดเป็นชายหนุ่มที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านริมฝั่งแม่น้ำโขงแห่งนี้อีกครั้งสินเนี่ยนะครับชอบที่จะออกไปเดินเล่นในป่าริมแม่น้ำโขงอยู่บ่อยๆเพื่อที่จะไปหาของป่ามาขายในตลาดจนวันหนึ่งครับขณะที่สินกำลังเดินเล่นหาของป่าอยู่นั้นเขาได้ไปเจอกับรูปปั้นหินของหญิงสาวคนหนึ่งตั้งอยู่กลางป่ารกทึบสินรู้สึกว่ามันเป็นรูปปั้นที่สวยงามมากๆดึงดูดให้สินเดินเข้าไปหา เขาจึงเดินเข้าไปดูใกล้ๆและทันทีที่สินจ้องเข้าไปในดวงตาของรูปปั้นนั้นสินก็รู้สึกเหมือนว่าได้พบกับคนที่รู้จักกันมานานแสนนานแต่นึกยังไงก็นึกไม่ออกว่าเป็นใครกันแน่นับตั้งแต่วันนั้นเองล่ะครับสินก็เที่ยวแวะเวียนเข้ามาที่รูปปั้นกลางป่าค่อยๆถางป่าถางหญ้าทำความสะอาดบริเวณรอบๆแล้วก็สร้างกระท่อมหลังเล็กๆอยู่ตรงนั้นนานวันเข้าสินก็ยิ่งผูกพันกับรูปปั้นนั้นจนวันหนึ่งครับมีชาวบ้านเนี่ยมาพบสินในขณะที่กำลังกอดรูปปั้นหินชาวบ้านจึงเอาเรื่องของสินเนี่ยไปนินทาหาว่าสินเนี่ยเป็นคนบ้าไปหลงรักกับรูปปั้นเก่าแต่สินก็ไม่สนใจอะไรครับเพราะเขาไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนแต่แล้วปัญหามันก็เกิดขึ้นครับทุกคนเมื่อจู่ๆก็มีฝูงงูจำนวนมากเลื้อยขึ้นมาจากแม่น้ำโขงเข้าไปฉกไปกัดกินสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านในหมู่บ้านชาวบ้านจึงคิดว่าเป็นเพราะรูปปั้นประหลาดที่สินไปเจอในป่าที่ทำให้เกิดอาเพศแบบนี้ขึ้นพวกชาวบ้านจึงรวมตัวกันเพื่อที่จะไปทำลายรูปปั้นของนายสินเมื่อมาถึงกระท่อมกลางป่าสินพยายามที่จะขัดขวางชาวบ้านแต่มันก็ไม่สำเร็จครับสินถูกชาวบ้านต่อยเข้าปลายคางจนสลบไปชาวบ้านเนี่ยช่วยกันลากเอารูปปั้นหินไปที่แม่น้ำโขงเมื่อสินตื่นขึ้นเขาก็รีบตามไปดูทันทีแต่มันก็ไม่ทันแล้วครับชาวบ้านได้ปล่อยให้รูปปั้นนั้นจมลงสู่ก้นแม่น้ำโขงเรียบร้อยแล้วสินเนี่ยไม่รอช้าเขารีบกระโดดตามลงไปในแม่น้ำโขงทันทีดำลงไปจนถึงก้นแม่น้ำพยายามที่จะดึงเอารูปปั้นนั้นกลับขึ้นมาให้ได้เขาใช้ผ้าขาวม้าเนี่ยรัดรูปปั้นนั้นไว้กับตัวเองแล้วพยายามที่จะว่ายขึ้นสู่ผิวน้ำแต่ด้วยน้ำหนักที่มากเกินไปและกระแสน้ำที่แรงมากทำให้สินเนี่ยไม่สามารถที่จะขึ้นสู่ผิวน้ำได้ในขณะที่สินกำลังพยายามจนแทบจะหมดลมหายใจอยู่นั้นจู่ๆก็มีเสียงของหญิงสาวพูดกับสินว่าให้สินเนี่ยปล่อยรูปปั้นไปเสียงนั้นมันกระแทกใจสินอย่างมากสินหันกลับมามองรูปปั้นในตอนนั้นเองล่ะครับเขาได้เห็นเนตรนาคีอีกครั้งเรื่องราวในอดีตทุกอย่างก็แวบเข้ามาในหัวของสินทำให้สินจำทุกอย่างได้เขากอดเนตรนาคีเอาไว้แน่นแล้วบอกกับเธอว่าต่อไปนี้เราจะไม่แยกจากกันอีกทั้งคู่กอดกันแน่นค่อยๆปล่อยให้ร่างจมลงสู่ก้นแม่น้ำโขงแต่ในขณะที่สินกำลังจะขาดใจตายนั่นเองล่ะครับพญานาคราชที่เฝ้ามองทั้งคู่อยู่ก็ปรากฏตัวขึ้นและบอกกับทั้งสองว่าจะให้โอกาสกับทั้งสองอีกหนึ่งครั้งจากนั้นพญานาคราชก็นำเอาสินและรูปปั้นของเนตรนาคีกลับขึ้นมาสู่ผิวน้ำต่อหน้าชาวบ้านทุกคน พญานาคราชคืนร่างให้กับเนตรนาคีแต่ทว่าเธอจะต้องถูกลงโทษไม่สามารถที่จะขึ้นมาบนโลกมนุษย์ได้อีกเลยแต่ได้มีข้อแม้อยู่ว่าถ้าหากในทุกๆคืนวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน11สินทำเรือไฟมาลอยถวายเป็นพุทธบูชาโดยไม่ขาดพญานาคราชให้สัญญาว่าทั้งคู่จะได้พบกันอีกครั้งเมื่อสินตอบรับคำสัญญาแล้วพญานาคราชก็พาเนตรนาคีกลับไปที่เมืองบาดาลส่วนสินก็ปลีกวิเวกไปอาศัยอยู่ในป่าตามลำพังโดยในทุกๆวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน11เขาก็จะทำเรือไฟมาลอยถวายในแม่น้ำโขงทุกปีนอกจากนี้นะครับสินยังได้แกะสลักรูปปั้นของเนตรนาคีขึ้นมาใหม่โดยตั้งเอาไว้ที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงชาวบ้านที่ได้เห็นเหตุการณ์ในวันนั้นต่างพากันเอาดอกไม้มาถวายบูชารูปปั้นของเนตรนาคีอยู่ไม่ขาดพร้อมกับเล่าขานเรื่องราวของพญานาคในแม่น้ำโขงให้กับลูกหลานฟังจากรุ่นสู่รุ่นแม้จะไม่มีใครเคยเห็นพญานาคอีกเลยก็ตามเมื่อการเวลาผ่านไปปีแล้วปีเล่าสินก็ทำเรือไฟมาลอยที่แม่น้ำโขงทุกปีไม่นานนักชาวบ้านก็เริ่มทำเรือไฟมาลอยในแม่น้ำโขงร่วมกับสินทุกๆปีด้วยกระทั่งวันสุดท้ายของชีวิตสินมาถึงสินมานั่งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงพยายามทวงถามถึงสัญญาที่พญานาคราชเคยให้เอาไว้กับเขาก่อนที่ลมหายใจเฮือกสุดท้ายของเขาจะหมดไปทันใดนั้นเองล่ะครับพญานาคราชก็โผล่ขึ้นมาเหนือแม่น้ำโขงอีกครั้งเพื่อที่จะทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้กับสินโดยการเปลี่ยนให้สินเนี่ยกลายเป็นพญานาคคอยดูแลปกป้องแม่น้ำโขงร่วมกับเนตรนาคีตลอดไปนับแต่นั้นมาล่ะครับเรื่องราวของสินและเนตรนาคีก็กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันมาจนถึงทุกวันนี้และเป็นตำนานที่สอนให้คนรุ่นหลังรู้ว่าความรักที่แท้จริงสามารถเอาชนะทุกสิ่งได้ไม่เว้นแม้แต่กฎเกณฑ์ของธรรมชาตินั่นเองครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวความรักต่างเผ่าพันธุ์ระหว่างสินกับเนตรนาคีที่ผมนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับซึ่งนี่ก็เป็นนิยายเรื่องแรกที่ผมแต่งขึ้นมาเองเลยนะทุกคนถ้าเพื่อนๆชอบที่จะให้ผมแต่งนิยายแบบนี้มาอีกเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปออกไปเยอะๆนะครับผมจะได้รู้ว่าทุกคนชอบเนาะสำหรับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เช่นเคยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย